บัดนี้พร้อมยังพิธีแล้ว ขอท่านทั้งหลายได้สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ดำรงจิต ดำรงสติให้มั่น หันหน้ามายังโต๊ะบวงสรวงเป็นลำดับ สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยหลังจากต้นร้างรังทั้งคู่ เมื่อปีมะเส็งเพ็งวันอังคารฤกษ์ฤราชอันฤาชัย ลงเวลาปัจจุบันณสมัยใกล้รุ่ง ครั้นยามหนึ่งยังมีพระอนุรุทธเถระเจ้า ไปไขกล่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายได้ทราบนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2567 พรรษา ปัจจุบันสมัยมิถุนายนมาส ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เป็นปัจจุบันวาร รวมศาสนายุกาลแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีนัยยะแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้า จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอบูชาคุณพระธรรมและพระสงฆ์ ขอได้กราบนมัสการพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรที่เคารพอย่างสูงทุกรูป ได้เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่คุณธวัช สุขสวัสดิ์ คุณหมอกัลยา ขออภัยนะครับ คุณธวัช สุขสถิต คุณหมอกัลยา สุขสถิต เจ้าภาพเจ้าศรัทธาใหญ่ พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาที่ได้พร้อมเพรียงกันมายังมณฑลพิธีแห่งนี้ เกล้าผู้เป็นพราหมณ์พิธีแทนธรรม วงศ์สุโขมณีคำนาคา ผู้เป็นศิษย์สืบทอดสรรพวิชาหมอพราหมณ์ จากอัญญาพระธรรมใหญ่พระคุณท่าน พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หลวงพ่อเจริญ ฐานยุตโต บรมครูแห่งโลกอุดรบูรพา เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง ตำบลหมากหญ้า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ผู้เป็นพระอาจารย์แห่งเกล้ากระผม จึงได้ขอโอกาสกระทำราพิธี บำบวงบวงสรวงถวายเครื่องสังเวยเป็นเทวตาพลี ในการประกอบพิธีหล่อพระมหาจักรพรรดิองค์สำคัญอันมีนามว่าพระมหาจักรพรรดิบรมไตรโลกนาถพุทธปัจฉิม ณ มณฑลพิธีวัดภูสร้างแห่งนี้ ขอได้โอกาสเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชา ให้การประกอบพิธีบำบวงบวงสรวงและประกอบพิธีหล่อพระปฏิมาองค์นี้ได้สำเร็จเสร็จสมดังจิตปรารถนาทุกสิ่งอย่างทุกประการในกาลบัดนี้
นายกทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
ในโอกาสนี้ได้เรียนเชิญคุณธวัช สุขสถิต คุณหมอกัลยา สุขสถิต ได้จุดธูปเทียนยังโต๊ะบวงสรวงเป็นลำดับ
เปลี่ยนถ่านคราวหนึ่ง
เริ่มบวชเลยครับ จับด้วยกันเลยก็ได้ครับ
เรียบร้อย
ถ้าไม่ติดก็สำรอง
ผมกลัวไม่
ไม่เป็นไร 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 มันต้องเกาหัวด้วยพี่
อันนี้ธูปให้เพิ่นเลย ให้เพิ่น ปักลงกระถางเลย ยื่นให้เพิ่นเลยครับ ยื่นให้เพิ่นเลย เนี่ย อธิษฐานแล้วก็ปักที่กระถางธูป แล้วก็เชิญนั่งที่รอบๆ ครับ
ทดสอบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ โอม นะโม พุทธรัตนัง สะระณัง คัจฉามิ โอม นะโม ธัมมรัตนัง สะระณัง คัจฉามิ โอม นะโม สังฆรัตนัง สะระณัง คัจฉามิ สาธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโหติ โลกเสฏฐัง อภิปูชยามิ ปูชาทยามะ ปฏิปัตติบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณบิดา สุขเตเชเสติ ปฏิปัตติบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณมารดา ปริตา สุขเตเชเสติ ปฏิปัตติบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณครูบาอาจารย์ บูชาทยามะ อัคคิพาหุปุพพัง อหัง คิเน ทัตวา ปพเต เชทกัมมันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพทุกขนิสสรนิพพานะสัจจิกิริยทายะ เอวัง คจตุเหตวา สุธัมมวิเสโส พุทโธ ภควาติ ปูชาทยามะ สุณันตุ ภนโต เย เทวา สังฆา สมากตา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเค้าเป็นประธาน กับทั้งสุรสพรหมตนทรงวิมานลือเด่น พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทร์จรแยงพ้นพุ่ง ตนรัศมีหงส์เวหา พระราหูสุรินทราตนมืดฟ้า มุงมืดหนาทั่วเวหน ตนทรงวิมานประสานในอากาศ กับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาธตรัฐา พญาวิรุฬหา พญาวิรูปักขา พญากุเวรุราชเจ้า เป็นเค้าเป็นเหง้าแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันย้ายยังอยู่ทุกภูผาสัตตะบัวระพัน จึงพร้อมกันมาถวายบาตร ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมภัณฑ์และลิงลำถ้วนพร้อมพำจักขุวิญญาณ ตนทรงวิมานเฮียมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำนางน้อยเมขลา อันฮักษาในมนุษย์ สุดแห่งห้องเมืองคนในวังบนและยันน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำหินผาในไพนาและยานกว้าง ขวางเขตพื้นแผ่นปฐพีปกธรณีและย่อมยา ทุกแรงลามหามหินิโคตรโพสีทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีล้านช้าง หลวงกวางและหลวงฮีไตรลิพี เหนือผาใดผานางกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณา ขอเชิญเทพยดาเจ้าตนปกปักฮักษา ยังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา ขอเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาตนปกปักฮักษา ยังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดอาจหนองหานหลวง ขอเชิญเทพยดาเจ้าตนปกปักฮักษายังบวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตขัณฑสีมา ขอเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวา ตนปกปักฮักษา ยังวัดภูสร้าง ณ มงคลสถานแห่งนี้ ขอเชิญท่านได้เสด็จลีลายาตราลงมา ยังมณฑลพิธี ในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างพระนาคปกสมเด็จพระมหาจักรพรรดิองค์นี้ให้สำเร็จดังปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ขอเชิญทุกท่านทุกองค์ทุกตน ก็ข้าทูล สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนัง กโรมา สาธุ สาธุ วันทิตวา อาจาริยปทัง เม สการยะ สัมพินทยานัง สัพพวินาโตสัง วินัสสติ สิริเทพเวยาวิโยธยามะ มเหสุรัง ปทวสัง วิสุทธเทเวสัมทิพยะ สังเคมันตุ มาราสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตังเปยยะ ปริวารายะ อิสัทธายะ คัจฉันตุ ปริภุชชันตุ สวาหายะ นะมามิ สิรสา นาโค ปฐวียัง ปริภารโต เทหิ เม สุขสัมปติสัพพทา ปุริรัสมิง ธตรัฏโฐ จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ อาคเนยสมิง คันธัพโพ จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ ทักขิณัสมิง วิรุฬหโก จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ หะตะรัสมิง จัตตาโร เทวามหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ ปัจฉิรัสมิง วิรูปักโข จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ พายัพยัสมิง นาโค จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ อุตตรัสมิง จัตตาโร เทวามหาเทวา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ อีสานัสมิง ยักขา จะ มหาราชา ทิสาภาเค เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะ จะ โอม นะโม พุทธรัตนัง สรณัง คัจฉามิ โอม นะโม ธัมมรัตนัง สรณัง คัจฉามิ โอม นะโม สังฆรัตนัง สรณัง คัจฉามิ อุปรัสมิง ทิสาภาเค จัตตาโร เทวามหาเทวา จันโท จะ สุริโย จะ อินโท จะ พรหมโน จะ เสยยะถีทัง หิโต จะ สุรักโข จะ เทวเสฏโฐ จะ เทวปุญญโก จะ เอเต จัตตาโร เทวมหาเทวา พุทธปัสสนา ธัมมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา เอหิสมาคันตวา อาคัจฉันตุ ปริปุจฉันตุ หิโต จะ สุรักโข จะ เทวเสฏโฐ จะ เทวปุญญโก จะ จะรัง วา ฐิตัง วา ทิฏฐัง วา นิสสินนัง วา สยานัง วา รัตติง วา ทิวัง วา สัพพทา ตัง รักขันตุ มหาเทวาติ ข้าขอเชิญท่านท้าวธตรฐผู้เป็นท้าวมหาราช เป็นเทวราชาผู้เป็นใหญ่แห่งคนธรรพ์ทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองด้านทิศตะวันออก แม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมาก มีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมด มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก มีรัศมีมียศ ข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนคลาดยาตราเสด็จลงยังมณฑลพิธี เพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในทิศตะวันออก ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ ข้าขอเชิญท่านท้าววิรุฬหกผู้เป็นท้าวมหาราช เป็นเทวราชาผู้เป็นใหญ่แห่งกุมภัณฑ์ทั้งหลาย ผู้เป็นใหญ่แห่งทิศใต้ ข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนคลาดยาตราเสด็จลงยังมณฑลพิธี เพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในเบื้องทิศใต้ ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ ข้าขออัญเชิญท่านท้าววิรุฬปักษ์ผู้เป็นท้าวมหาราช ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคานาคีทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองด้านทิศตะวันตก แม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมาก มีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมด มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก มีรัศมีมียศ ข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนคลาดยาตราเสด็จลงยังมณฑลพิธี เพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในเบื้องทิศตะวันตกในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ ข้าขอเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นท้าวมหาราช ผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายผู้ปกครองด้านทิศเหนือ แม่นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมาก มีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมด มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก มีรัศมีมียศ ข้าขอเชิญท่านได้เคลื่อนคลาดยาตราเสด็จลงยังมณฑลพิธี เพื่อความรุ่งเรืองสว่างไสวในเบื้องทิศเหนือในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, āvikkhitacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā. พอจบสัคเคธรรมคต ตามบทบาททั้งคำอรรถคำแปลและคาถา ขออัญเชิญ เทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสรวงสวรรค์ วิมานบน ทั้ง 26 ห้อง ช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็น มิ่งขวัญใน งานมงคล ตามอยู่บน แบบโบราณมีนาน มา ทั้ง รูปภพ นามภพ จบลำเนาบนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้ง เกาะแก่งเมืองน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหา อารามราชรถหลวง กระทรวง คลัง ทางพระยา วาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา บัดนั้น เทพยดาเจ้าได้ยินคำอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเคิน เนินภูผา พรางคอย เสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธา จากเวหาสู่บัลลังก์กลางมณฑล แล้วประทานพระพรชัยในบัดนี้ เพื่อเป็นสี มงคลการงานกุศล โปรดอำนวย อวยพรชัย ใน บัดดล ให้ทุกคนได้สมหวัง ดังใจ เออ เธอ
อีกฝั่งนั้นเลย
ขอเทียนชนวนให้เจ้าภาพ ที่ได้จุดเทียนนวหรคุณ บูชาคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง 9 ประการ ได้เชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายได้เสด็จลงอย่างมณฑลพิธีเป็นลำดับ บัดนี้จะได้เรียนเชิญท่านคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้ จุดเทียน นวหรคุณเบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงเรียนเชิญท่าน เรือโทสุรชัยสัตย์ซื่อเป็นลำดับที่ 1คุณสิทธิศักดิ์ชายโกมินเป็นลำดับที่ 2คุณ
ณัฐประภัสทดสอบ
คุณณัฐประภัส สัตย์ซื่อเป็นลำดับที่ 3คุณพัชราคำวันเป็นลำดับที่ 4คุณพินิจเลาหะวิโรจน์เป็นลำดับที่ 5คุณธัญนันท์ อนันต์นิพาสิริเป็นลำดับที่ 6คุณจันทรการสารติอาภรณ์เป็นลำดับที่ 7คุณอุศนีเลาหวิโรจน์เป็นลำดับที่ 8และ
คุณการ
ทดสอบและคุณการ
มณีเมือง
ทดสอบคุณการมณีเมืองโคตรเป็นลำดับที่ 9นะ
เทียนอ่ะเทียนชนวนเฮามีบ่
เทียนนวหรคุณเบื้องนี้นะ
ทีละคนใครก่อน
ตามลำดับ
คุณ
ไม่เทียนชนวนใช้ไม่ได้
มันลมครับต้องถ้าเราเป็นเทียนเลย
คนที่ 1คนที่ 2คนที่ 3
คุณสุทธิศักดิ์คนที่ 2เรียงเลยค่ะ
อันหนึ่งเนาะ
อันหนึ่งค่ะ จ้ะ คุณสุทธิศักดิ์
เรียนเชิญตามลำดับนะครับซึ่งเป็นคณะเจ้าภาพนันเรือ โทสุรชัยสัตย์ซื่อคุณสิทธิศักดิ์ชัยโกมินคุณณัฐประภัส สัตย์ซื่อคุณพัชราคำวันคุณพินิจเลาหวิโรจน์คุณธัญนันท์อนันติภาสิริคุณจันทรการสารติอาภรณ์ คุณอุศนีเลาหวิโรจน์คุณการ มณีเมืองโคกนะครับเป็นลำดับ
เออ เป็นไร
เอามันมาได้
เทมา
เออ นั่นแหละแม่เห็นมา
มันมาเด้อพอเด้อ คุณเราใช้นาเป็นเลข คุณมาสถานคุณสถานที่ไหน เอาให้สุขให้ลาภลูกหลานผู้มาทำบุญทำทาน ขอบารมี
หกก็ได้
เจ้าเราเทวาทั้งหลาย อวยพร
อ่ะ ซื้อเลย
เมตตา
ก็ใส่เลย เออ
เปิดเป็น เปิดโชค
โป้แล้วก็
วาสนา เปิดบารมี เข้ามาทำ เข้ามามี ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
หยอดใส่
ของคุณสมบัติเจ้าหอนหาพันวัฒนา
มาแล้ว
เด้อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาเลย เออ นั่นแหละ ก็ใส่เลย ตั้งไว้
สวยแม่ สวย
ก็เลย ก็ตั้งไว้ คิด
ปังปังนภา
เออ เสริมให้ เอา คนสุดท้าย
เขาพันโทลืมไปเขียนรอ
โอม นมัสสติอธิปติง ข้าแต่พระศรีกีพิษ พิสุทธรัตนางที่คุณอดุลยเทพ มหิศวราธิบดีปรเมศวร สัพพวรสฤษดิ์ดำรงศักดิ์ และเอกอัครวัชรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราช และหมอนิวาสรักษปดา พิธีเลิศในภูมิโลกนี้ ในกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพิธีกรรมบูชายาคพิธี ตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหาร สรรพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์ จงประสิทธิ์ประสาทจิตในพิธี รำบวงสรวงถวายเครื่องสักการะสังเวย ในการหล่อองค์พระนาคปรกจักรพรรดิปฏิมาองค์ลือชื่อนี้ ขอโดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะ ขอพรบรมมหิศวราธิบดีศรีบรมมหิศวราธิปไตยไกรลาช ชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวจตุเทวโลกราชปาลทิปวรวิสิทธิ์ ชัยยะชัยยะ ขอพรเทพอันเรืองฤทธิ์สถิตทั่วทิพยอมรขันธ์ สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภพไกลวัน สัพพะเกาะละเมาะฝั่งรุกขลดาวันวารีสิงขร ชลสถากาศดำเนินหนหาวทิพยพิมานมาศ อมรทิพยเทวสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ จงทรงกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษา เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคน และผู้ที่ได้พร้อมเพรียงเฮียงหน้า มายังมณฑลพิธีอันมีคุณธวัฒน์ สุขสถิต คุณหมอกัลยา สุขสถิต และคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ให้เกษมสุขสำราญหฤทัย ทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 ข้าขอเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย ดูก่อนหมู่อมรมีแต่บรรดามีในสมันตจักรวาล ผู้สถิตในสถานที่นี้ นับเป็นชั้นภุมมเทวา เนาอยู่ในพสุธาพฤกษอรัญญบัน และตามชนบทนครราชธานี ที่เทพที่สิงสถิตในทวีปน้อยใหญ่ และอากาศสัตว์เทา สวรรค์ชั้นกามาพจรมาพรหมทั้งทานพคนธรรพ์ กุมภัณฑ์นาคทั้งปวงที่สำคัญใหญ่หลวงอาทิ พระสยามเทวาธิราช ผู้ทรงฤทธิ์อำนาจสิทธิศักดิ์มีทิพยจักษุโสตอันประเสริฐ ขอเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึง พึงสดับพึงพจนาโดยอัตมะ ผู้รับฉันทะให้ประกาศบวงสรวง เพื่อขออนุญาตประกอบพิธีเท การหล่อพระปฏิมาอันลือชื่อพระจักรพรรดินาคปรกองค์สำคัญองค์นี้ จึงขออนุญาตเทพยดาเจ้าผู้พิทักษ์รักษาภูมิสถาน